ครับสวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับครูเต้ปากเพรียวกับ ภาษาไทยไฮเฮนะครับวันนี้จะว่ากันด้วยเรื่องของอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยนะครับวันนี้เรามาดูกันว่า EP นี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรครับเรามาดูครับ สัปดาห์นี้นะครับสำหรับ EP นี้เราจะพูดกันด้วยเรื่องของคำนามนั่นเองนะครับคำนามคืออะไรเด็กๆลองดูนะครับคำนามคืออะไร เรารู้จักไหมคำนามคำนามนี่มาจากภาษาบาลีครับนามะมันแปลว่าชื่อนั่นเอง ก่อนอื่นเรามาดูมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดก่อนนะครับในสาระที่4หลักการใช้ภาษาครับ มาตรฐานภาษาไทย 4.1 ครับเข้าใจธรรมชาติของภาษาและหลักภาษาไทยการเปลี่ยนแปลงของภาษาและพลังของภาษาภูมิปัญญาทางภาษาและรักษาภาษาไทยไว้เป็นสมบัติของชาตินะครับ ส่วนตัวชี้วัดนะครับภาษาไทยมาตรฐานที่ท 4.1 ป 6/1 นะครับเป็นการวิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคซึ่งในที่นี้ก็คือเราต้องรู้จักคำนามนั่นเองนะครับ เรามาดูสาระสำคัญนะครับของเรื่องนี้ก็คือคำนามครับที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะครับทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตเป็นรูปธรรมและนามธรรมนั่นเองนั่นสาระสำคัญของเรื่องสรุปง่ายๆคือคำนามนั่นเองครับ วันนี้มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับนักเรียนสามารถที่จะบอกและอธิบายความหมายของลักษณะของคำนามแต่ละชนิดได้ถูกต้องนะครับและเลือกใช้คำนามแต่ละชนิดได้ถูกต้อง ใฝ่รู้และมีวินัยในการทำงานนะครับจุดประสงค์3ข้อนี้เองนะครับคราวนี้เราไปเริ่มกันเลยครับเด็กๆคำนามคืออะไรลองตอบในใจตอบในใจเรารู้แล้วแหละคำนามพูดไปเบื้องต้นแล้วคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะครับที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมคือมองเห็นและมองไม่เห็นนะครับมันคือใช้เรียกชื่อได้หมดนะครับเขาเรียกว่าคำนามหรือนามะ แปลว่าชื่อครับ ตัวอย่างเช่นเห็นไหมครับภาพแรกรถไฟเห็นไหมเราเรียกเห็นภาพแบบนี้ชื่อก็คือรถไฟ หรือรูปแบบนี้ดอกไม้เช่นนี้เรียกว่าดอกกุหลาบเห็นไหมครับ แล้วก็เห็นเป็นภาพมีหลายๆตัววัวหลายตัวเราเรียกว่าฝูงวัวนี่ครับนี่คือคำนามที่ใช้เรียกแทนชื่อคนสัตว์สิ่งของต่างๆสถานที่นะครับ วันนี้เราไปดูซิว่าคำนามมีกี่ชนิดพอทราบกันไหมเอ่ยคำนามมีกี่ชนิดครับ คำนามที่เรารู้จักกันมันบอกมี4ชนิดมี5ชนิดนี่เรามาดูว่าคำนามเนี่ยมี5ชนิดกันแล้วกันนะครับในที่นี้นะครับแบ่งเป็น5ชนิด1 สามัญนามหรือคำนามสามัญครับ สามัญนามเขียนแบบสันสกฤตก็คือสามัญญะนะครับถ้าบาลีเรียกว่าสามัญก็คือคำนามที่เป็นชื่อทั่วไปครับ เป็นสิ่งต่างๆที่มีอยู่ทั่วไปไม่เฉพาะเจาะจงลงไปเลยนะครับมีอยู่ทั่วโลกทั่วจักรวาลทั่วสากลกาแล็กซี่นี้เลยนะครับเราเรียกว่าสามัญนามมีอยู่ทั่วไปครับเช่นอะไรเช่นอะไรเช่นอะไรลองนึกซิลองนึกซิช่วยกันนึกนี่ครับเห็นภาพแล้ว เรานึกถึงอะไรมีโบสถ์ มีวิหารอยู่รอบวัดครับวัดมีอยู่ทั่วไปทั้งในไทยในต่างประเทศมีอยู่ทั่วโลกนะครับวัดเราเรียกว่าวัด ภาพต่อไปครับ School ก็คือโรงเรียนโรงเรียนมีอยู่ทั่วโลกเลยนะครับอันนี้มีอยู่ทั่วไปไม่เจาะจงว่าเป็นโรงเรียนอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะพูดกันในชนิดต่อไปครับชนิดที่สองครับชนิดที่สอง คำนามชนิดที่สองนะครับ คำนามชนิดที่สองเราเรียกว่า วิสามัญนามหรือคำนามวิสามัญครับนะคือคำนามที่ มีหนึ่งเดียวในโลกครับก็เรียกว่าคำนามชื่อเฉพาะหรือชี้เฉพาะเจาะจงมีอยู่สิ่งเดียวครับเช่นครูเต้เองนะครับมีอยู่คนเดียวในโลก Limited Edition มาก มีสิ่งเดียวนะครับ มีอยู่สิ่งเดียวของสิ่งเดียวนะครับเราเห็นภาพเช่นนี้ นะครับเราอยู่จังหวัดสระบุรีเราเห็นภาพนี้เราก็บอกเลยมีอยู่สาขาเดียวแน่นอนจังหวัดสระบุรีมีแห่งเดียว ไม่มีจังหวัดสระบุรีสาขา2นะครับไม่มีฉะนั้นสระบุรีมีอยู่ที่เดียวครับ ต่อไปอีกภาพหนึ่งโอ้โหหล่อๆเท่ๆอย่างนี้ครูอดุลผุยวงครับมีคนเดียวครับไม่มีก๊อปปี้แน่นอนตัวจริงเสียงจริงพูดอยู่นี่เองครับเรียกว่าเป็นชื่อเฉพาะนั่นเองหรือชื่อของนักเรียนเองนะครับสิ่งของใดที่มีหนึ่งเดียวในโลกเราเรียกว่าคำนามชี้เฉพาะเจาะจงหรือวิสามัญนามครับง่ายๆเลยนะครับไปดูคำนามชนิดถัดไปครับคำนามชนิดที่อะไรครับที่สามสมุหนาม งงใช่ไหมงงใช่ไหมเอ๊ะอะไรคือสมุหนามคำนามบอกหมวดหมู่ของสิ่งของครับบอกหมวดหมู่ของนามนั่นแหละนะครับเช่นนักเรียนเดินมากันหลายคนเลยเราเดินมากันหลายคนเลยเขาเรียกว่าเป็นหมู่คณะก็คือคำนามรวมหมู่นั่นแหละครับ หรือเราเวลาเราเรียนลูกเสือเนี่ยลูกเสือยุวกาชาดเนี่ยเป็นหน่วยเป็นหมู่เป็นกลุ่ม นะครับเป็นกอง สังเกตง่ายๆครับสมุหนาม เราอย่าสับสนกับลักษณะนามนะสมุหนามจะอยู่หน้าคำนามครับเพื่อบอกหมวดหมู่ของนามนั้นๆเช่นช่อดอกไม้อย่างเงี้ยครับกองลูกเสือนะครับลองดูครับจะอยู่หน้าคำนามเห็นไหมมีวัวเยอะเลยเราก็เรียกว่าเป็นฝูงครับเป็นฝูงวัวเห็นไหมมีคำว่าฝูงบอกหมวดหมู่ว่าเป็นฝูงเป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นคณะเห็นไหมนักเรียนมาหลายๆคนเราเรียกว่า คณะนักเรียนครับอย่าใช้สับสนนะครับฝูงวัวกับคณะนักเรียนอย่าใช้สมุหนามผิดครับนะเราเป็นคณะนักเรียนนะครับเดินเป็นคณะนะครับต่อไปครับลูกเสือยืนนะครับหลายๆหมู่หลายๆหมู่เราเรียกรวมกันเป็น กองครับกองลูกเสือหรือยุวกาชาดเราเรียกว่าเป็นหน่วยอย่างเงี้ยเราเรียกว่าลักษณะเราเรียกว่าสมุหนามนะครับอยู่หน้าคำนามลูกเสือเป็นคำนามเอากองมาไว้ข้างหน้ากองลูกเสือนะครับบอกหมวดหมู่ของนามนั้นๆหรือเอาดอกไม้หลายๆดอกมารวมกันเป็นช่อเราเรียกว่าช่อดอกไม้เห็นไหมครับอยู่หน้าคำนามจำง่ายๆสมุหนามบอกหมวดหมู่ของคำนามครับ ส่วนชนิดที่4นะครับชนิดที่4แล้วคำนามชนิดที่4คืออะไรเอ่ยลักษณะนามนั่นเองอันนี้เราจะใช้กันบ่อยเราจะใช้กันบ่อยนะครับบอกลักษณะของนามหรือบอกลักษณะของสิ่งของนั่นแหละครับนะวิธีสังเกตง่ายๆจะอยู่หลังจำนวนนับครับหรืออยู่หลังคำที่บอกจำนวนนะครับตัวอย่างเช่น เห็นไหมมะม่วงครับมะม่วงเราเรียกเป็นอะไร เราเรียกเป็นอะไรครับ ส่วนใหญ่จะเรียกเป็นลูกเรียกเป็นลูกแต่เขาคือผลไม้ครับเรียกเป็นผลแล้วกันนะตามหลักภาษายังเป็นทางการมะม่วงที่เราเห็นมีกี่ผลครับ2ผลมะม่วง2ผลมะม่วง2ลูกลักษณะนามเหมือนกันนะครับใช้ให้ถูกต้องนะครับ นะ ต่อไปครับช้างช้างนะช้างช้างอยู่นี่นะไม่ใช่ช้างอยู่ไหนนะครับช้างอยู่นี่ไง ช้างถ้าเป็นช้างที่เอามาเลี้ยงตามบ้านเขามีลักษณะนามว่าเชือกครับเรียกเป็นเชือกช้างนี่จะมีพิเศษ นิดนึงครับช้างมีลักษณะนาม3ชนิดครับลักษณะนามของช้างมี3ชนิดนะครับช้างบ้านเรียกเป็นเชือกช้างป่าถ้ามาเดี่ยวๆเลยเรียกเป็นตัวถ้า อยู่เยอะๆเรียกเป็นโขงนะครับถ้าเป็นช้างหลวงหรือช้างพระที่นั่งช้างออกรบเนี่ยเราเรียกทับนามว่าช้างช้างหนึ่งช้างเลยอันนี้เป็นความรู้นะครับเป็นเกร็ดความรู้นะครับคราวนี้ไปดูครับชนิดสุดท้ายของคำนาม นะครับชนิดที่5เราเรียกว่าอาการนามหรือคำนามบอกอาการครับบอกอาการยังไงบอกอาการของจิตใจของความคิดครับสังเกตง่ายๆครับจะมีคำว่าการและความอยู่ข้างหน้าของคำ การเนี่ยจะนำหน้าคำกริยาครับความนำหน้าคำวิเศษแต่ถ้า การไปนำหน้าคำนามเมื่อไหร่หรือความไปนำหน้าคำนามเมื่อไหร่จะไม่เป็นอาการนามจะเป็นคำนามทั่วไปนะครับลองดูตัวอย่างครับ คำว่าการบวกคำกริยาเช่นการนอนการเรียนแต่ถ้าบอกว่าการบ้านล่ะครับการบ้านไม่ใช่นะครับการบ้านไม่ใช่ การบ้านนี่เป็นคำนามทั่วไปนะครับ หรือการบ้านการเมืองอย่างเงี้ยนะครับ เป็นคำนามทั่วไปเรียกว่าสามัญนาม ส่วนความนะครับ บวกคำวิเศษ วิเศษก็คือบอกลักษณะบอกรูปเสียงกลิ่นรสความรู้สึกเนี่ยนะครับ ความบวกคำวิเศษ เช่น ความรักเห็นไหมครับ ความสะอาด ความดี ความชั่ว นี่เรียกว่าอาการนามครับ เป็นยังไงบ้างครับคำนามทั้ง 5 ชนิดนะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ในภาษาพาที ภาษาพาทีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เนี่ย มีอยู่ในหน้า 61 62 นะครับ ลองไปอ่านเพิ่มเติม ในส่วนอื่นๆ ศึกษาค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต หรือเข้าห้องสมุด หรือเปิดหนังสือหลักภาษาไทยอ่านเพิ่มเติมได้ในเรื่องของคำนามนะครับ บางที่อาจจะมีหลายๆ ชนิดที่มากกว่านี้ แต่ที่เราควรรู้ก็คือ 5 ชนิดนี้ครับ แรกๆก็คือ สามัญนาม วิสามัญนามนั่นเอง หลังจากที่ เราได้รู้หลักของคำนามไปแล้วนะครับ ตอนท้ายเนี่ยครูมีแบบฝึกหัดครับ แบบทดสอบ ง่ายๆเกี่ยวกับคำนามครับ 10 คะแนน ลองไปทำกันดูครับว่าความรู้ที่เรามีเนี่ย จะได้เท่าไหร่ จะได้กี่คะแนนนะครับ จะได้กี่คะแนน เสร็จแล้วลองมาบอกคะแนนกันที่ใต้คลิปนะใต้คลิปนี้เลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย อย่ากดธงนะครับไม่ดีนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คะแนนกันเข้ามาได้นะครับ ได้กี่คะแนนในเรื่องของคำนามนะครับทำแล้วทำซ้ำทำอีกได้ครับ จนกว่าเราจะเข้าใจนะครับคำนามทั้ง 5 ชนิดนี้ไม่ยากใช่ไหมครับ เรื่องของคำนามที่ใช้เรียกตามชื่อของเรานั่นเองนะคำนามนามะแปลว่าชื่อ สุดท้ายขอให้โชคดีในการทำแบบฝึกหัดนะครับ ขอให้ได้คะแนนเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับสำหรับ EP เรื่องคำนามนะครับ ฝากไว้เท่านี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูเต้ปากเพรียวครับผม สวัสดีครับ